ครับน้องเตโชได้บอลที่ผู้เล่นเดินหลังออกมาตรงกลางสนาม เกมยังอยู่ที่ผู้เล่นของน้องเตโช น้องเตโชเซตบอลกันอยู่ที่ตรงกลางสนามแล้วตีบอลออกมาตรงกลางสนามเหยียบหลังไปครั้งหนึ่งของน้องเตโช ยกขวามาตรงนี้ก็บอลยาวหลังไปครับ บอลของเอ็มพีโปรดิวเซอร์ได้เซตบอลกันไปที่ผู้เล่นด้านหลังสุดท้ายเคาะขวามา ยกมาจังหวะนี้ก็เรียบร้อยหรือเปล่าแม่เกือบโดนขัดจังหวะนี้ บอลยังอยู่ที่เตะ อ่าครับเตโชได้บอลมาครับได้บิดขวามาก็บอลยังพักเล่นออกข้างไป บอลของน้องเตโชได้พับสนามอยู่ด้านบนครับมาดูเกมรับของ เอ็มพีโปรดิวเซอร์นี่จะเอาอยู่หรือเปล่าครับ บอลยังอยู่ที่ผู้เล่นของน้องเตโชในบอลอยู่ทางซ้ายก็ บอลยังเป็นของ เอ็ม พี โปรดิวเซอร์ได้เป็นบอลเริ่มเล่นจากกอบเคเทอร์ นี่ครับแฟชั่นใหม่ครับผู้เล่นครับ ไปที่ไหนอย่าไปทำนะอายเขาเอาถุงเท้าสั้นมาใส่สนามแข่งเล่นเลยเออ บอลของน้องเตโชได้ตั้งบอลกันที่ผู้เล่นทางฝั่งซ้ายนะ ออกบอลมายังได้บอลอยู่ที่น้องเตโชได้โยกมาหลังครั้งนึง นี่ครับความปาดเปรียวของเตโชในวันนี้ครับโอ้โหเอาบอลยังพัดได้อยู่แล้วก็ยกขวาได้ไหม ยังอยู่ที่บอลเริ่มเล่นกลางเป็นข้าง น้องเตโชได้ยกขวามาก็บอลยาวหลังไป ผู้ชนะคู่นี้ครับจะไปเล่นรอบแปดทีมสุดท้ายคู่สุดท้ายพบกับพีระศักดิ์ บอลของน้องเตโชยกบอลมาทางฝั่งขวาครับยังเก็บบอลได้ด้านหลังของน้องเตโชตีมาฝั่งขวาอีกครั้งหนึ่ง ยกออกมาทางกลับซ้ายของน้องเตโชเอาบอลลากเดี๋ยวอารมณ์ดีครับสองหนึ่งเอาโดนจับแล้วชิบหายแล้วมึง อยากได้บอลอยู่สองต้องตีมาอีกครั้งหนึ่งของน้องเตโช น้องเตโชบิดขวามาจังหวะนี้ได้เอียงหลังไปครับ ยกซ้ายยังไม่ใส่ตัวนี้น้องเตโชตีออกมาแล้วกลับซ้ายครับ นี่ใช้ความปาดเดียวครับความสามารถเพราะตัวเรียบร้อยดีแล้วครับหนึ่งประตูศูนย์ครับน้องน้องเตโช หนึ่งประตูต่อศูนย์ เอ็มพีแม่ได้จริงจังหวะนี้ครับอยากดูทางเล่นของน้องเตโชหลังไป เอ็มพีโปรดิวเจอร์ยกขวามาบอลหลุดออกหลังไปครับ บอลเป็นกระหมายของน้องเตโชยังได้บอลอยู่ตรงผู้เล่นด้านหลังก็ออกมาทางซ้าย ยกมาก็ยังเป็นบอลของน้องเตโช น้องเตโชยกออกมาทางซ้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วนะจังหวะนี้บอลของน้องเตโชได้ใส่ขวามาก็บอลทักออกข้ามไป น้องเตโชยังเซตบอลตรงกลางสนามยังนำอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมเป็นของน้องเตโชยังได้บอลอยู่ทางฝั่งซ้าย แหมน้องเตโชนี่ถ้าผ่านเข้าสู่รอบแปดนี่ไปเจอกันทีท่าฟาร์มนะผมดูแล้วโอ้โหน่าจะมาโจมตีครับ เก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ครับ บอลจะเก็บได้ผู้เล่นด้านหลังของน้องเตโช จ่ายบอลออกมาทางขวาของน้องเตโชยังเก็บบอลได้อยู่ที่ผู้เล่นตรงกลางสนามครับเตะบอลออกมาทางกลับขวาครับยังไม่วิ่งยังไม่ไปไหนอ่ะโดนตามไหนครับดีครับแม่โชว์เก่าครับเรียบร้อยครับหลังมาพังพัง พัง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  พังพังพัง ไอ้ซ่าเก๋ากึกหัวจะปวดนะ โอ้โห โชว์เก่า หัวจะปวด เกมยังอยู่ที่น้องเตโช เต็มบอลกันไปที่ผู้เล่นตรงกลางสนามเนี่ย ขอบอลออกมาทางกลับได้ สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วแม่เกมมันจะไม่สนุกไม่สูสีครับแต่ต้องอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเท่านั้นเนี่ย เกมยังอยู่ที่ผู้เล่นของน้องเตโชเซตบอลอยู่ทางกลับซ้าย โยกมาด้านในครับยังไม่ผ่านผู้เล่นของเอ็มพีมาดูคนเดียวตัดโคนมาทางซ้ายได้เอียวหลังไปทีก็เอาละสิโอ้โห นี่ครับโอ้โห ใจเย็นใจเย็นเออเตะแล้วขอโทษเขาด้วยอย่าเดินลอยหน้าลอยตาเออ ถ้ามึงเตะแล้วมึงขอโทษเนี่ยมึงเตะได้อีกเป็นสิบนะจะบอกให้ก่อน แต่ถ้ามึงเตะแล้วมึงเดินเก่าเนี่ยได้แค่ทีเดียวเออ บอลยังได้อยู่ที่เตะโชทางขวาไม่ถึงอ่ะ โดนแย่นะครับลูกนี้ก็ยังเข้าทางของเอ็มพีดีไซน์ ยังโดนเตะแล้วก็เอาหลังไป บอลยาวหลังไปอีกครั้งหนึ่งครับ บอลของน้องเตโชยังเซตบอลตรงกลางสนาม ดีขวาไปอีกครั้งหนึ่งเคาะหนึ่งสองมาที่เพลงของน้องเตโช น้องเตโชบิดขวามาตรงกลางสนามก็ยังไม่พลาดเนี่ย มีความสามารถเฉพาะตัวความคล่องตัวนี่ก็ต้องเป็นของน้องเตโชครับเดี๋ยวมาดูเกมรับของเอ็มพีนี่ จะรับอยู่หรือเปล่าครับ บอลพลิกมาเข้าขวาของเตโชที่ซ้ายไปทีก็ยังย้อนหลัง บอลของเตโชเซตบอลขึ้นไปครับ ไปขวามาบอลชนเสาครับ เอฟพีบริเจอร์ตีบอลออกมาทางซ้ายยกขนาดเต้นมาแม่เกี่ยวตรงนี้บอลไม่อยู่เท้าเอาดูเก็บเพชรก็คงจะไปแล้วแม่ บอลเร็วๆจะกรอบขอโทษของน้องเตโช น้องเตโชได้เซตบอลกันไปที่ผู้เล่นจากทางด้านหลังก็ออกบอลมาทางซ้าย ยกมาจังหวะนี้เอาดูว่าแก้เพชรได้ไหมก็โดนตัดอีกแล้วลุกล้มลงไปแล้ว เอาละครับมาดูจังหวะฟรีคิกครับเป็นฟาวล์ครั้งที่สองครับ ลูกฟรีคิกลูกตั้งเตะของเอ็มพีบริเกอร์ เตะที่ลึกเนี่ยเตะเข้ามีเฮ ดูโยกเข้าซ้ายอีกจังหวะนี้ก็ยังติดกำแพงของน้องเตโช เอ็มพีถ่ายบอลอ่ะติดผู้เล่นฝั่งเดียวกันออกข้างไปครับ บอลของน้องเตโชได้เซตบอลกันไปที่ขึ้นมาขวาครับแหวกสองคนมายังได้บอลอยู่ที่น้องเตโชตีลงซ้ายน้องเตโชมาจังหวะนี้ก็แหวกยังผลักผู้เล่นของ เอ็มพีโปรดิวเซอร์ออกข้างไป บอลของเตโชยังได้บอลอยู่ตรงกลางสนาม เตโชยังเคาะบอลอยู่ทางฝั่งซ้ายแล้วเตะยัดมาก็ยังทันเรื่องของเอ็มพียังเป็นบอลของเตแล้วก็เตโช โดนตัดแล้วก็ยิงในลูกนี้แล้วก็ที่ขาแดงเกือบไป บอลเริ่มเป็นกระใหม่ของเตโช น้องเตโชเซตบอลกันอยู่ทางฝั่งซ้ายออกมาตรงกลางสนาม บอลของน้องเตโชพลิกออกด้านในตรงกลางสนามถ่ายมาฝั่งซ้ายใส่ขวาไปที เตโชเซตบอลกันใหม่ครับแทงมาที่เตาแล้วโดนของออกมาทางฝั่งซ้ายคนเดียวแล้วแยกขวาไปทียังอยู่ที่น้องเตโช น้องเตโชได้ลองยิงจังหวะนี้บอลยังทันเรื่องของเอ็มพีออกข้างไป เอาโดนตัดจังหวะนี้เอ็มพีอีกด้วยถึงหรือเปล่าเรียบร้อยโอ้ยหาย เอ๊ ยิงลูกหลังไปครับ โอ้โห เอาละครับจังหวะของเอ็มพีนี่ได้สวนบ้างครับโอ้โห เฮียเตโชจะบุกเพลินไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า คู่นี้เนี่ย จะพลิกล็อกหรือเปล่า บอลยังอยู่ที่ผู้เล่นของน้องเตโชเซตบอลมาที่ผู้เล่นตรงกลางสนามบิดออกมาทางซ้าย เกี่ยวหลังมายังเป็นบอลของเตโชทางฝั่งซ้ายครับ ความปราดเปรียวนี่ก็ต้องยกให้เขาครับเดี๋ยวมาดูเก็บรับแล้วก็หมดแล้วการแข่งขันในครึ่งแรกครับ ยังเสมอเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เดี๋ยวพักกันสักนิดนึงนะนักกีฬาได้ดื่มน้ำดื่มท่า เกมรับของ เอ็ม พี นี่ยัง รับกันได้ดีครับ น้องเตโชนี่ครับความปราดเปรียวนี่ความคล่องตัวนี่ ดีแน่นอนครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในครึ่งหลังครับใครจะอยู่ใครจะไปครับใครจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายครับเป็นทีมสุดท้ายในคู่นี้ครับ สำหรับเจ้านุชนะครับที่ถามมาว่ามีน้ำดาวตะโบไหมนะครับผมตอบตรงนี้ครับผมไม่รู้ครับ นะครับ ถึงละหลังครับ เดินต่อให้พีเฟอร์นิเจอร์ ดีบอลออกมาฝั่งซ้ายเอาดูสองหนึ่งของเอ็มพีบินขวามาโยกจังหวะนี้เข้าซ้ายยังได้บอลอยู่ที่เอ็มและเอ็มพีไปขวามา ยังติดเรื่องของน้องเตโชนะครับในเส้นประตู น้องเตโชเคาะบอลกันใหม่ด้านหลังครับดูว่าจะแหวกสองคนผ่านมาฝั่งซ้ายก็บอลยาวออกข้างไป แต่เอ็มพีจะมาจากจังหวะแต่ละทีก็ได้ลุ้นเนี่ย บอลทัดเลยของเตโชหลังไป น้องเตโชยกบอลพุ่งมาด้านหลังมาที่เส้นบอลเซอร์ บินขวามาจังหวะนี้เอาบอลไต่เส้นมาครับได้ยกไปแล้วจังหวะนี้เอ็มพีได้ตีขวามาก็ยังทัดเลยของน้องเตโชออกหลังไป บอลยังเข้าทางของน้องเตโชเซตบอลกันไปที่ผู้เล่นด้านหลังก็ออกบอลจังหวะนี้ก็บอลยาวออกข้างไป เอาเอ็ม เอาแล้วดูเกมกันต่อครับ โอเค บอลของน้องเตโชได้ใส่ขวามาที่ ยังเป็นบอลของน้องเตโชแล้วการขันในครึ่งด้านหลังครับ โอเคเอาครับไปอีกครั้งหนึ่งยังเป็นบอลของน้องเตโชได้รุกอีกครั้งหนึ่งทางฝั่งซ้าย น้องเตโชเหยียบบอลหลังมาครับเลี้ยงตัดในมาออกเปลี่ยนเกมมาแล้วฝั่งขวาของน้องเตโชได้สับยกขวาทางฝั่งซ้าย น้องเตโชบิดขวามาโยกเข้าซ้ายมาได้ยกไปวันนี้แฝงเข้าไป ยังไม่มีโอกาสเอาตัวมาน้องเตโชขวาคนเดียวก็ยังไม่ผ่าน น้องเตโชถึงเกมอยู่ด้านบนตรงกลางสนามทางฝั่งขวา บิดจับขยับขวายกมาดีทีมาหลังครั้งหนึ่งของน้องเตโช เกมของน้องเตโชได้ยกจับจังหวะนี้ครับแหมเกมรับมีสี่คนในกรอบเขตโทษครับ ของเอ็มพีเฟอร์นิเจอร์นี่จะเจาะยังไงครับ น้องเตโชออกบอลมาตรงกลางสนามอีกครั้งหนึ่งครับแหมยังตีบอลอย่างนี้ครับเอ็มพีเฟอร์นิเจอร์ก็บอกว่าโอ้โหรับแล้วก็ได้หัวแล้วก็เรียบตึ้ง ตึ้ง ตึ้ง เรียบ เรียบ อะไรครับโอ้เอาละสิเอาละสิ สองประตูต่อหนึ่งครับ เอ็มพีเฟอร์นิเจอร์พลิกกลับขึ้นนำน้องเตโช นี่ลูกกลมๆมีลงข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ บอลของน้องเตโชได้เล่นบอลใหม่ตรงกลางสนามครับเวลาก็หมดไปเรื่อยๆครับคู่นี้ มาดูว่าเกมรุกของน้องเตโชนี่จะกลับขึ้นสู่เกมได้หรือเปล่าครับอยากได้บอลทางฝั่งซ้ายของน้องน้องเตโชดีขวามาที น้องเตโชได้เซตบอลกันไปทางฝั่งขวาครับออกมาตรงกลางสนาม เกมรับของเอฟพีเพเจอร์นี่ในกรอบเขตโทษนี่ยังเหนียวยังแน่นปิดขวามาที่ก็ทัดบอลออกข้างไป น้องเตโชยกขวามาครับเตะตัดหลังมาแล้วเรียบร้อยครับบอลทะลุตะข่ายออกหลังไปครับกลับมาคืนสู่เกมครับ ลูกนี้เข้านะครับตะข่ายมันรั่วเดี๋ยวทีมงานดูตะข่ายยกนึงครับเดี๋ยวหยุดเวลาไว้ก่อนนะหยุดหยุดเวลาไว้ก่อน ลูกนี้เข้าเลยครับ ตะข่ายข้างหลังขาด มีเชือกไหมมีเชือกไหมผูกหน่อยเดี๋ยวมีปัญหา อ่ะโอเคครับเดี๋ยวหนูผูกเชือกรอนะผูกเลยครับผูกเลยมาเล่นต่อ สองประตูต่อสองเท่ากันครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมยืนยันให้นะครับผู้ตัดสินก็ยืนยันด้วยนะครับว่าเข้าประตู ใส่ลูกนี้ก็ บอลไม่ชนเสาอีกแล้วเอามาดูว่าเกมรุกของน้องเตโชนี่จะพลิกกลับขึ้นนำได้หรือเปล่าครับ หลังจากนี้เป็นฝ่ายขึ้นนำก่อน แล้วก็พลิกกลับมาตามหลังครับกลับมาตีเสมอมาดูน้องเตโชได้ยกขวามาบิดซ้ายแล้วก็แพ้เข้าสุดท้ายยังอยู่ครับพ่อ น้องเตโชนี่ไม่กล้าเดินขึ้นแล้วตอนนี้ครับโอ้โห มีประสบการณ์จากลูกที่แล้วครับ บอลดีออกมาทางฝั่งขวาอีกครั้งหนึ่งของน้องเตโช น้องเตโชยกมาด้านในโดนตัดดูนี่ก็บอลยาวหลังไปครับ แม่น้องเตโชนี่โอ้โหผมมองภาพนะในแมตช์หน้าเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าน้องเตโชผ่านเข้ารอบเนี่ย ไปเจอกับทีมรับความเก่งเล็กกับเก่งใหญ่เนี่ยโอ้โห มันแน่ เดี๋ยวลุ้นก่อนว่าน้องเตโชจะผ่านจากทีมเฟอร์นิเจอร์ได้หรือเปล่า น้องเตโชยังได้บอลอยู่ทางฝั่งขวาครับยกมาทางฝั่งซ้ายครั้งหนึ่งน้องเตโชบิดจากพยาขวาบอลมันลั่นเงินวันนี้เอาผ่านสองไม่ได้ครับน้องเตโช อยากตัดไปแล้วครับลูกนี้ฟาว เป็นสามที่หนึ่งของน้องเตโชขอโทษกันด้วยโอเคขอบคุณมากแล้วก็รับ yellow card ทีมเฟอร์นิเจอร์ไป หนึ่งเรื่องครับผู้เล่นของน้องเตโช คู่นี้ถ้าจบด้วยผลเสมอนี่เราจะยิงจุดโทษกันนะครับ แหมยังเหลือเวลาอีกห้านาทีกว่าของการแข่งขันครับคู่นี้เนี่ยโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้นะทุกวินาทีครับทุกพื้นที่ แล้วลูกนี้ก็ยังติดผู้เล่นของน้องเตโชบิดซ้ายมาแล้วก็เอ็มพีขวามาเฮ้ย บอลหลุดออกหลังไปครับ น้องเตโชเนี่ยประมาทไม่ได้นะครับแม่ คู่ต่อไปก็จะเป็นรอบแปดทีมสุดท้ายครับในคู่แรกระหว่าง วัดฝั่งครับพบกับสามสาวสปอร์ต เอาตัดมาจังหวะนี้ขึ้นมาแล้วยิงแล้วยิงโกล อยู่แล้วก็ ว้าวมันจะกลัว โอ้เอาละทีนี้ครับจังหวะตัดเกมของเอ็มพีนี่โอ้โห โอ้ตอนนี้ท่านผู้ใหญ่ด้วยโอ้โหวันนี้ครับผู้ใหญ่แพ็คก็วันนี้มาลุ้นแชมป์นะครับ โอ้ย ทีมงานของประเทศท่าแหวันนี้ครับ เดี๋ยวดูครับท่าแหเนี่ย ส่งสตรีททุกรายการในจังหวัดนครนายกเนี่ย ยังไม่เคยพลาดท่าปลาชัยให้ใครเลยนะครับเท่าที่ผมจำมาได้เนี่ยรู้สึกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย รู้สึกจะหกรายการแล้วอ่าไม่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยห้าแชมป์รวด ล่าสุดนี่เป็นรายการของเกาะหวายครับอ่า นะครับก่อนรายการเกาะหวายนี่ก็เป็นรายการของศรีจุฬานะครับในรายการการกุศล นะครับแล้วก็ต่อด้วยของเกาะหวายเอาลูกนี้เรียบร้อยมาโอ้ยบอลหักเสาออกไป เดี๋ยวมาดูรายการนี้ครับประเทศท่าแหเนี่ย จะยังครองความเป็นเบอร์หนึ่งของสตรีทในจังหวัดนครนายกตรงนี้ได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูครับ บอลของน้องเตโชช้าไม่ได้ครับเหลือสามนาทีกว่าของการแข่งขันเนี่ยบอลดีดออกมาทางฝั่งซ้ายของน้องเตโชขยับฝั่งขวามาใส่ลูกนี้ ยังทันผู้เล่นของ เอ็ม พี เจอร์บอลของน้องเตโชได้บอลกันใหม่เต้นบอลกันใหม่บอลยังช้าไม่ได้ครับน้องเตโช เร็วเร็วเร็ว เอาลูกนี้อยากได้บอลอยู่ที่ผู้เล่นตรงกลางสนามของน้องเตโชครับ น้องเตโชได้จับขยับขวาโยกเข้าทางในอีกครั้งหนึ่งบิดขวามาอีกครั้งของน้องน้องเตโชยกขวามานี่ก็ยังไม่ผ่าน ขยับเป็นโยนที่กินจากเส้นข้าง น้องเตโชบิดขวามาตรงกลางสนามได้จับขยับยกเข้าซ้ายคนเดียวใส่ได้ไหมบิดขวามาทีว่ายังไม่ผ่านครับ น้องเตโชเหยียบบอลมาครับบอลยกมาจังหวะนี้ก็ปีนออกข้างไป ตรงนี้ก็เป็นทัชบอลครับ เวลานี้ก็เดินไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆครับ เอายิงยัดมาก็ยังได้บอลอยู่แล้วยิงสวนไปทีก็บอลพักออกหลังไปอีกครั้งหนึ่ง อยากเป็นบอลของเอ็มพีเชื่อครับแม่บอลมันเข้าทางในวันนี้เนี่ย เอ็มพีไหลหลังมาที่ผู้เล่นด้านหลังตัวสุดท้ายครับระวังดูบิดขวามาโดนตัดเกือบไป ขอบอลด้วยขอบอลด้วยน้องๆขอบอลด้วยนะครับน้องๆที่ถือบอลครับส่งบอลขึ้นมาให้ได้นิดนึงในช่วงท้ายเกมครับ เอาลูกนี้ เดี๋ยวผมโปรดิวเซอร์นี่ถึงบอกไอ้ชา อยากได้บอลอยู่ที่ผู้เล่นของน้องเตโชเหยียบหลังมาตรงกลางสนามครับตีบอลออกทางซ้ายยกมาที่มุมทางฝั่งซ้ายปิดขวามาด้านหลังอีกยังได้บอลอยู่ตรงกลางสนามแน่ บอลของน้องเตโชก็ยังไม่มีอะไรเลยยังขาดเชิญยกมาที่มุมกับซ้ายครับบอลจ่ายมาก็ยังตัดผู้เล่นของเอ็มพีออกหลังไป โอ้โหเวลาก็เหลือนาทีกว่าของการแข่งขันเนี่ย บอลคืนมาด้านหลังของน้องเตโชมาที่ด้านซ้ายน้องเตโชยกมาก็ยังติดเพื่อนของเอ็มพี โอ้โหดูเอ็มพีนี่จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายหรือเปล่าวันนี้ครับ น้องเตโชยังเก็บบอลได้อยู่ทางขวาครับคืนไหลหลังมาที่เพื่อนที่เก้า ดีจับขยับยกขวามาอีกครั้งหนึ่งของน้องเตโชทางซ้ายตรงกลางสนามก็ตีมาที่มุมยกขวามาทีก็โอ้ยังไม่ผ่านเนี่ย น้องเตโชได้เซตบอลไปตรงกลางสนามครับ ตีบอลคืนมาฝั่งซ้ายผู้เล่นกันที่มุมโด่งทางฝั่งซ้ายครับยกขวามาลูกนี้ก็มายังได้บอลอยู่ที่ผู้เล่นของน้องเตโช น้องเตโชคืนมาตรงกลางสนามครับ ยังเต็ดยังเคาะกันอยู่ครับแม่ช้าไม่ได้ครับเวลาหมดไปเรื่อยๆในช่วงท้ายเกมของการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับน้องเตโชจับขยับยกขวามาแล้วก็ โอ้โหแม่ ลำโพงมันชอบจับจังหวะที่เขายิงประตูจริงเลย โอ้โหครับ คู่นี้ครับ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าแต่ครึ่งเวลาแรกเนี่ย แล้วก็จบเกมการแข่งขันลงไปครับเป็น เอ็ม พี เฟอร์นิเจอร์ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายครับด้วยการเอาชนะ น้องเตโค